อ่ะ วันนี้แวะมาดูจานวาวหน่อย อ่ะตักดินใส่รถนะครับ เจ้าร็อกกี้ร้อยเก้าห้าของเรา อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เตลิดมาก่อน ตอนบ่ายครับเตลิดมาจากเสียบอมก่อน ไม่รู้ว่าเสียบอมขุดถึงไหนแล้วยังไม่รู้เลย เลยมาถ่ายคลิปเจ้าเขียวเหนียวซับก่อน พรุ่งนี้น่าจะต้องเอาไอ้ก้านยาวมา เอาดิน คานฝั่งโน้นครับ ให้จานวาวใส่เต็มๆเลย ดินอย่างนี้นี่สบายอยู่แล้ววิ่ง จานวาวนี่เสร็จจากตรงนี้นี่เสร็จจากคอยดินนี้ก็โน่นย้ายไป บ้านหลักวอครับ ขุดวางท่อ น่าจะอีกหนึ่งวัน ดินนี้ก็น่าจะเหลืออีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะหมด เรารู้สึกว่า จะเป็นหวัดนิดหน่อยครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ไปแล้วจะพาไปดูที่เทของอาจารย์วาวนะ พรุ่งนี้เราจะเอาเจ้าก้านยาวมาเอาดินใส่คานหลังนี้แหละครับ มาดูเจ้าร็อก ร้อยเก้าห้าของเราครับ <laughs> อ้าว จัดเลย อ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้น อ้าวโอ้แรงเนี่ยเหลือเหลือ <laughs> เหลือแรงจริงๆ งานนี้นี่ เออ <laughs> โอ้ จานวาวไม่ได้ดูข้างนี้ครับ ข้างนี้นี่กระจกหายไปหนึ่ง ไปไป เดินหน้ามาหน่อย เดินหน้ามาไหม อ๋อ แอบตัวขนอนไป จะเด่นนิดหน่อยครับ ก็เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง ก็น่าจะจบ อันนี้ที่จานวาวขุด เรียบร้อยแล้วแหละสามห้องไอ้สามหลัง ส่วนเสียบอมนี่อยู่ฟากตรงข้ามนี้แหละครับ ดำของเราจะขึ้นช้านิดหน่อยครับ เพราะว่า มันเป็นกระบอกคู่ เออ เออ ดีนะไม่มีท้ายเนี่ยถ้ามีท้ายนี่ตีท้ายดังปั้งเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้นี่จานวาวดูกระจกข้างเดียวแล้วข้างเดียวหาย เสียบอมนี่เอาไปชนต้นไม้เนี่ยหายเลยกระจกข้างหนึ่งอ่ะเป็นกระบอกคู่นะ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเจอหนักๆนี่ทางเอียงๆนี่มันจะยกไปข้างหนึ่ง มันสู้ ดำกระบอกเดียวไม่ได้ ถ้าดำขาตั๊กแตนนี่ยกได้สบายๆเลย เอียงแค่ไหนก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ถ้าเอียงปุ๊บนี่ น้ำมันจะดันไปข้างหนึ่งเลย ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับสวัสดีครับ